คุยคุณเห็นเบอร์
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn sakonnakhon ครับ
ก็โทรหาเรา น้องเมเดนะ
วันนี้นะครับทางบริษัท
อ่าเมเดนี่ส่งยอดด้วยตัวเองบ่อยมากเพราะว่า
อ่าผลิตภัณฑ์ชามาดี้พีชนะครับ ก็มอบเงิน
เทคโนโลยีน้องเยอะ
หนึ่งแสน บาทนะครับเป็นครั้งที่สามให้กับลุงพลนะครับ
น้องมีความทันสมัยในการที่คุยกับ YouTube กับกับเอฟ
สำหรับยอดขายครบหมื่น
ซีได้ แต่
กล่องนะครับ
ป้าจำลองขาเนี่ย
ครั้งที่สามนะฮะ
ไม่เคยส่งออเดอร์แม้แต่ใบเดียว แต่นางได้ top ตลอด เพราะนางขยัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรามาเราไม่ต้องมาว่าใครเก่งไม่เก่ง เอาที่ความซื่อสัตย์ความจริงใจในการทำพี่ยืนยันได้เลยว่า ป้าจำลองไม่เคยส่งออเดอร์แม้แต่ใบเดียว แต่ขายดีสุด เออนะลุงบอก เพราะฉะนั้นใครก็ตามส่งมาเป็นเด้อยกเบอร์ขึ้นโลดเออบอกแล้วบอกเขาเด้อว่ามาจากข่อยเนี่ยเจ้าก็ได้ลูก <laughs> นะคะ อันนี้ยืนยันแม้กระทั่งน้องนกยูงเองที่ขายเก่งเป็นมือไฟเนี่ยถ้าน้องเห็นตัวเองแล้วจริงๆว่าออเดอร์ที่น้องนกยูงได้เนี่ยมากกว่าที่น้องนกยูงส่งถูกไหมคะ
ครับ
นั่นแหละค่ะ มันคือจรรยาบรรณวิชาชีพของเรา เรามีโอกาสได้คุยกับน้องเมเดย์ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่า เราทำงานกับมวลชนเราค่อนข้างซีเรียสอยู่นะ เราไม่อยากพลาด ก็เลยบอกน้องว่าธรรมชาติของการทำงานที่ถูกต้องเนี่ยยูทูบเบอร์ส่งเท่าไหร่ คุณต้องไม่ได้น้อยกว่านั้น เพราะคุณต้องได้มากกว่า เพราะมันจะมีคนที่รักคุณที่คุณไม่เห็นตัวเขาอะโทรบอก อันนี้ยืนยันได้ค่ะ ถูกไหมคะ มีใครได้ยอดน้อยกว่าที่ตัวเองเขียนไว้ปะ
ส่วนใหญ่จะ
มีได้มากกว่าไหมคะ
เข้าเข้าบริษัทนะครับ
ยกมือเลยค่ะ ใครได้มากกว่าค่ะ ยกค่ะ เห็นไหมคะ คือคือเราพยายามจะทำวงจรมหัศจรรย์นี้ให้มันครบสมบูรณ์ เพราะถ้าทุกคนสมบูรณ์ทุกอย่างก็ไปได้ค่ะ รักค่ะ รักทุกคน รักยูทูบเบอร์ รักประชาชนชาวไทย รักกันไว้นะคะ ถ้าเรารักกันไว้ จะไม่มีปัญหาการแพ้หรือชนะ เชียร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ต้องเรียนถามนะครับว่า ราคาที่เท่าไหร่ครับ
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้ราคาอาจจะไม่ติดที่ข้างขวดนะครับ
มันมันตัวนี้สังเกตดูข้างขวดนะคะ
นะครับ ครับ ได้ไหม
เนื่องจากว่ามันเป็นของการ
มีราคาไหม
sparkling มันจะมีภาษีสรรพสามิตอยู่ในนี้ ที่เป็นประเภทดื่มเครื่องเดียวกับโซดาอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
เขาก็จะเพราะเนี้ยราคาข้างกล่องเท่าไหร่ มันก็จะบวกภาษีสรรพสามิตไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เก้าสิบเก้า บาทเนี่ยเราไม่ได้หมดนะคะ เราจะต้องเสียภาษีให้ประเทศชาติที่เจริญของเราเนี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์
เสียภาษีสิบสี่เปอร์เซ็นต์
นะคะ บาง product ที่มันต้องเข้าข่ายเสียภาษี
นะครับ
เราก็เสียนะคะ product ไหนที่ยกเว้นภาษีสรรพสามิตเราก็ปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ เพราะเนี่ยเอ่อเราปกติตอนนี้เราส่งออกเป็นหลักด้วยค่ะ ส่งไปตะวันออกกลาง เพราะว่ามันเป็นเครื่องดื่มที่มันทำให้เขาแบบรู้สึกฟินน่ะ ใครกินแล้วไม่ฟินยกมือ
อืม
ขออีก
ขออีกเก้าสิบเก้าบาท นะครับผม อันนี้ผมผมต้องเรียนให้ทราบนะครับกับ ยูทูบเบอร์ที่เป็น นักขายมือใหม่นะครับ เราสามารถนะครับฝึกทักษะในการพูดนะครับ การพูด motivate นะครับการเป็นวิทยากรนะครับเมื่อก่อนลุงพลเองก็เป็นคนที่ขี้อายนะครับพูดไม่เก่งนะครับเป็นคนพูดไม่เก่งนะครับแต่เนื่องด้วยลุงพลมี มีความเขาเรียกได้ว่า พรแสวงนะครับคือการที่ทุกคนมีนะครับเกิดมามี องค์ประกอบสามสิบสองทุกประการเหมือนกันทุกคนนะครับแต่การที่เราจะ พัฒนาตัวเองนะครับ เราต้องเอาตัวเรานะครับเข้าไปศึกษาเองนะครับไม่ใช่เราฟังจากคนอื่นอย่างเดียวนะครับการที่เราจะฝึกนะครับเป็นนักขายมือทองนะครับผมเชื่อว่าถ้า ถ้าเราฝึกฝนนะครับฝึกฝนทำให้เราเกิดเป็นนิสัยนะครับการฝึกฝนเป็นประจำทำให้เกิดเป็นนิสัยอันนี้ลุงพลคิดประจำว่า ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วมาเป็นนักขายมือใหม่ แล้วเราจะไม่มีโอกาสเป็นนักขายมือทองอันนี้ไม่ใช่นะครับต้องเรียนว่า ทุกคนสามารถเป็นนักขายมือทองได้แต่ต้องทำเป็นประจำ ฝึกทุกวันนะครับแล้วจะเก่งเองครับ
ทฤษฎีนี้ใช้ได้จริงค่ะลุงพล ฝึกประจำทำทุกวันบางอย่างเทคนิคเราไม่ได้ ก็วอนมาที่เดิมค่ะป้าจำลองขานี่แหละ จะเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆในการที่ต้องฝึก แล้วนางขยันมากนะคะ บางทีศูนย์ในทีไลน์บอกว่า ตีห้าป้าจำลองลุกขึ้นไลน์แล้ว สามทุ่มสี่ทุ่มป้าไม่นอนแต่ป้าดีดมาก ป้าดีดมากเลยอ่ะป้าดีดจนเรารู้สึกว่า แล้วทุกคนก็เอ็นดูเขานะ ถึงนางจะไม่รับออเดอร์เลยนางก็ยกรับบ่เป็นรับบ่ได้โทรโหลดนางบอกโทรเลย ทุกคนก็บอกเอ็นดูป้าจำลองเอ็นดูโจ้กกอกเอ็นดูน้องเมเดเอ็นดูน้องนกยูงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเอ็นดูกันหมด ดีค่ะหิวข้าวกินข้าวกันไหม ใครจะซื้อก็รีบซื้อนะคะกระตุ้นยอดกัน แล้วเราจะกินข้าวกันค่ะแล้ววันนี้คิดว่าเดี๋ยวพี่จะพาทีมทนายไปไหว้พระเราคุยกัน
ได้ครับ
ไปไหว้พระอยากคุณทนายขาเนี่ย ดีดมากเลยมากกอกเป็นเมืองในในฝันอยากมา ก็เลยว่าจะพาเขาไปไหว้พระสักหน่อยเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนไหมน้องๆอ้อไปดูพี่พี่ทนายหน่อยไหมฮะพี่หนึ่งพี่หนึ่งไปแอบอยู่ไหนแล้ว
ครับ ก็ ขอฝากนะครับฝากทุกท่านนะครับ
อ๋อ ทานข้าวค่ะทานข้าวกัน
เราจะช่วยกันนะครับผลักดันสินค้าของ มาดี้พีช นะครับทุกแบรนด์นะครับ ที่อยู่ในข่ายของ มาดี้พีช นะครับออกสู่ตลาดโลกนะครับ
กดติดตามให้ฉันด้วยนะคะ
ก็ ฝากติดตามนะครับทางช่อง มาดี้พีช Special นะครับนี่ครับ กดติดตามนะครับ Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ ที่เป็นความจริงนะครับที่อยู่ในช่องทางนี้นะครับ สำหรับนายโพธิอย่าลืมไปเอาเพชรดีกรีเด้อหลังบ้านนะครับมาแล้วนะครับโอเคนะครับ
ค่ะ อ่าเดี๋ยวนิดนึงถ้าคนได้ฟังเพลงน้องอ้อมเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวขอแนะนำอาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังนะคะพี่พี่ถอดหน้ากากนะคะ <laughs> อาจารย์วัฒนาน้ำจันทร์นะคะเป็นคนทำดนตรีค่ะ
อืม
ผู้ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จจริงๆบางครั้งมัน มันก็เป็นความภูมิใจลึกๆของของบรรดาครูบาอาจารย์นะคะแต่ว่าไหนๆก็ปกติไม่ค่อยโชว์ตัวค่ะแต่ถ้าสังเกตเห็นเขาจะมาทุกครั้งที่มากกอกเพราะเขาเลิฟกกอกเขาบอกเขาก็เลยมาด้วยขอบคุณนะคะเดี๋ยวเราทานข้าวกลางวันกันนะคะพร้อมกับ Fermented Malt มาที่พีชค่ะขอบคุณค่ะ พี่นิดพี่นิดแจกขวดยูทูบเบอร์ยัง เอาทำไมไม่แจกแจกสิแจกโลด
คุณไทยพิกเซลจับครับนะขอบคุณครับคุณกองขันให้ดอกกุหลาบมา
เดี๋ยวเดี๋ยวทางเราทานข้าวเสร็จเดี๋ยวแล้วจะบอกว่าเรา
ให้ดอกทิวลิปมา คุณพันธิ
จริงๆนี่ก็คือการ
จะไปที่ไหน
พาชวนน้องมังกรไปด้วยค่ะ
อบรมนะ
คุณตุ๊สารพัดยำชาแนลนะครับเป็นชื่อ เอ่อช่องใหม่ของพี่แหม่มเยอรมันนะครับเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับแต่ก่อนเพื่อนใช้เป็นชื่อสารพัดยำกับจ้านในย่านนี้ใช่ไหมฮะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเหรอ คุณพี่โอ๊ตสุดยอดแห่งความสุข
เมื่อกี้บางท่านบอกว่าอยากให้ไมดี้พีชเปิดอบรมทั้งวัน ขอถามหน่อย พี่จะพูดอะไรเนี่ยทั้งวันเนี่ย <laughs> มันมีกระดาษสองแผ่นเองหน้าหลังอ่ะ
ขอบคุณครับ
อย่าพูดเกินนั้นขายได้แล้ว
ตอนนี้เราได้ขวดมาแล้วนะฮะได้ขวดมาที่พีซ
ก็ฝากนะครับฝากโปรนะครับโปรเซฟลุงพลด้วยครับ สำหรับ นักขายมือใหม่นะครับ นะครับ
ปกติค่ะปกติ
เป็นการพัฒนานะครับทักษะในการขายนะครับ ซึ่งโปรที่ทาง
แจกยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยค่ะขวดนะคะเป็นขวดไซส์ใหม่จะได้ให้แฟนคลับได้ดูนะคะสำหรับในประเทศเราขอเสนอเป็นขวดนี้นะคะต่างประเทศขอเป็นแบบเดิมเพราะว่ามันหนักจะเป็นภาระในการจัดส่งของท่านนะคะ
บริษัทนะครับ อ่า
ให้ทุกท่านเลยค่ะให้ทุกท่านเลย
ได้แล้วครับ
คนละขวดขวดละคนนะคะเพื่อการพกพา พี่อ๋อค่ะไม่เมาค่ะ
อ่ะขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอ
ก็
ไหนบอกไม่เมาขวดแตก
สวัสดีครับ